สวัสดีค่ะ น้ำเพชรจะมาแนะนำวิธีอนุบาลต้นกล้าผักไฮโดรโปนิกนะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าที่น้ำเพชรเพาะนะคะ งอกได้ 2-3 วันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมา เติมธาตุอาหารให้กับผักไฮโดรโปนิกนะคะ ก็จะมีสลิงนะคะ แล้วก็ ธาตุอาหาร A นะคะ แล้วก็ธาตุอาหาร B นะคะ มักจะเรียกย่อว่าปุ๋ย AB นะคะ ก็คือเราจะใช้ นะคะธาตุอาหาร A ก่อนนะคะ 5 cc นะคะ 5 cc ต่อน้ำ 1 ลิตร อันนี้เป็นน้ำดื่มนะคะ ที่น้ำเพชรเตรียมไว้แล้วนะคะ ให้เลือกใช้น้ำสะอาดนะคะ เป็นน้ำดื่มน้ำกรองยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่า ต้นกล้าผักเนี่ยก็เหมือนเด็กอ่อนนะคะ ถ้าเราใช้น้ำที่สะอาดแล้วก็เป็นน้ำดื่มเนี่ย ความเป็นกรดเป็นด่างก็จะไม่มากเกินไป ก็จะไม่ทำลายต้นผักเรานะคะ อันนี้น้ำเพชรจะใช้ปุ๋ย A นะคะ อยู่ที่ 5 cc นะคะ ใส่เข้าไป นะคะ แล้วก็ทำการละลายปุ๋ยก่อนนะคะ ปุ๋ย A 5 cc ทำไมเราต้องละลายน้ำปุ๋ยก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ปุ๋ย A ผสมกับปุ๋ย B เลยทันทีอะค่ะ จะทำให้ตกตะกอนได้นะคะ พอเราละลายปุ๋ย A แล้วเราก็ เอาปุ๋ย B ใส่นะคะ อัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะคะ ปุ๋ย A 5 ml ปุ๋ย B ก็ 5 ml เช่นกันค่ะ อย่างละ 1 ต่อ 1 แล้วก็ เขย่าให้เข้ากันนะคะ พอเขย่าเข้ากันแล้วก็ ตอนนี้ก็คือ สามารถ ให้อาหารผักได้เลยนะคะ วิธีให้อาหารนะคะ น้ำเพชรแนะนำเพื่อนๆยกฟองน้ำขึ้นก่อนนะคะ ถ้าเทลงไปตรงๆเลยอาจจะโดนต้นผักได้นะคะ ให้เทลงไป ยกฟองน้ำแล้วก็เทลงไปแบบนี้นะคะ ก็คือจะ ทำให้ แล้วก็เขย่าฟองน้ำหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้สารอาหารกระจายตัวได้ดีนะคะ แล้วก็ใส่ไปได้เยอะๆเลยนะคะ ให้ฟองน้ำลอยตัวขึ้นมานะคะ เพราะว่าช่วงที่ผักต้นกล้าเรากำลังเจริญเติบโตเนี่ยค่ะ ต้องการธาตุสารอาหารนะคะ ก็เหมือนเด็กอ่อนนะคะ ก็คือแรกเกิดก็ต้องเลี้ยงเขาดีๆ อนุบาลเขาดีๆนะคะ เพื่อที่ว่าโตขึ้นมาเขาก็จะได้แข็งแรง ค่ะ อันนี้ก็คือวิธีผสมปุ๋ย AB ง่ายๆนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหน มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเพาะผักปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ก็คือ สอบถามหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ น้ำเพชรจะออกมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ที่น้ำเพชรประสบพบเจอด้วยตัวเองนะคะ ปลูกเองจริงๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะถ้าไงน้ำเพชรฝากกดไลค์กด ติดตามให้น้ำเพชรเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์นะคะ ออกมาเรื่อยๆค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ